สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นคลิปเร็วนะครับเพราะว่าวันนี้ผมอยู่กับ Mitsubishi XPANDER Cross นะครับรุ่นใหม่นะฮะจะเรียกว่าเป็นรุ่นที่เสริมลายหรือว่าจะเรียกว่า Minor Change ก็พอจะได้เพราะว่าไม่ใช่แค่การตกแต่งเข้าไปนะครับแต่สิ่งที่ตัวรถทำนั้นก็คือมีการปรับดีไซน์ให้มันแตกต่างด้วยเดี๋ยวผมบอกว่าทำไมถึงเรียกว่า Minor Change ก็ได้หรือว่าจะเรียกว่ารุ่นที่เสริม line up ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณเลยนะครับนี่คือรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวในต่างประเทศไม่นานนะครับแล้วก็ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนั้นนำเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทยนะครับราคาค่าตัวนะครับเพิ่มขึ้นจากตัว จี ที เดิม สี่หมื่น บาทนะครับราคาที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไล่เรียงตัวรถกันเลยนะครับแบบรวดเร็วนะครับกระจังหน้าใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่า มันดูดีนะ ของจริงเนี่ยดูดีกว่าในรูปของเดิมจะเป็นสไตล์แบบโครเมียมรมดำนิดๆนะฮะ แล้วก็เป็นแบบสามแถบติดกันของใหม่จะดูมีความแข็งแกร่งอะดูออฟโรดหน่อยๆนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาสื่อสารทางการตลาดว่าตัวเนี้ย มันเป็นแบบ เป็น เอส ยู วี อ่าเป็น crossover นะฮะด้วยความสูงตัวรถที่เพิ่มขึ้นนะแล้วก็การตกแต่งตัวรถที่สไตล์แบบสมบุกสมบันนะฮะกระจังหน้ามีฉลุพวกนี้ งานตรงนี้เนี่ย เราจะเริ่มได้เห็นในรถยนต์ที่เป็นกลุ่ม เอส ยู วี รุ่นใหม่ๆของทาง Mitsubishi มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในตลาดเมืองไทยแล้วก็ตลาดต่างประเทศนะครับ นี่ เป็นงานสีเข้มนะครับเป็นสีเงาสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็ตัดกับโลโก้ Mitsubishi ที่เป็นโครเมียมตรงนี้ขนาดใหญ่อะไรที่ใหม่อีกเส้นสาย Dynamic Shield นะฮะโครเมียมตัวนี้ หลายคนบอกใหม่ยังไงของเก่าอะครับมันจะเฉียงเฉียงหน่อย ของใหม่เนี่ยจะเป็นเหลี่ยมแล้วก็ตัด ตรงลงมาแล้วก็ล้อมไปที่ตัว ไฟหน้าของตัวรถนี่ฮะ ตรงเลยของของเก่าเนี่ยมันจะเฉียงเฉียงหน่อยเดี๋ยวผมมีภาพเปรียบเทียบนะครับให้ดูระหว่าง XPANDER Cross กับ Xpander รุ่นปกตินะครับส่วนด้านบนเนี่ยยังคงเป็นไฟหรี่เหมือนเดิมนะครับยังไม่มี Daytime Running Light นะครับซึ่งตัวนี้นี่ก็เป็นไฟหรี่แบบ แอล อี ดี นะครับแบบ คริสตัลนี่เป็นไงส่วนด้านล่างจากไฟหน้าที่เป็นฮาโลเจน ด้านล่างจะเป็น ไฟสูงไฟต่ำแบบ แอล อี ดี ด้านบนคือไฟต่ำ ด้านล่างคือไฟสูงแล้วก็ด้านล่างสุดคือไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะฮะกันชนด้านหน้าออกแบบใหม่ทั้งหมดนะฮะจะเห็นว่าชิ้นงานค่อนข้างใหญ่ เป็นสีเดียวกับตัวรถมีความบึกบึนมากขึ้นตัดด้วยสีเงินด้านล่างสุด นี่แล้วก็ช่องดักลมค่อนข้างที่จะ กว้างนะฮะกว้างแล้วก็เป็นแนวนอน มีการแซมนะฮะบริเวณกาด ด้านข้างมุมของตัวรถเข้ามา ก็กันรอยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมีการปรับไฟตัดหมอกจากเดิมที่เป็นหลอดไส้ให้เป็นหลอด แอล อี ดี อืมจะเรียกว่าปรับไม่ได้เพราะว่าตัวเดิมเขายังขายอยู่ ซึ่งตัวเดิมเนี่ยก็ยังได้ไฟตัดหมอก ไฟหน้าเป็นแบบหลอดไส้อยู่ดีนะครับ แต่ว่าตัว Cross เนี่ยก็ดูมีความพรีเมียมขึ้นมา มีความทันสมัยขึ้นมาด้วย ด้านข้างตัวรถนะฮะ สิ่งที่โดดเด่นก็คือ สี อันนี้เป็นสีส้มใหม่นะครับเขาเรียกว่า Sunrise Orange นะครับแม่เป็นไง พยายามออกเสียงให้มันดูดีอีกแล้วนะฮะ จริงๆ นอกจากสีนี้แล้ว สีส้มแล้วก็ยังมีสีใหม่อีกสีหนึ่งก็คือสีเทานะฮะ แล้วก็ในตัว XPANDER Cross เนี่ยยังมีสีขาวให้เลือก สีเงินให้เลือก แล้วก็สีดำ Black Mica ให้เลือกด้วย สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ XPANDER Cross ก็คือแหลกหลังคานะครับ แหลกหลังคาที่ใช้งานได้จริง เดี๋ยวนี้เนี่ยรถกลุ่มนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นประเภท crossover หรือว่า เอส ยู วี เนี่ยแหลกหลังคา มีส่วนสำคัญมาก ๆ ในการเลือกใช้งาน บางคนต้องการรถครอบครัวที่เดินทางออกไปต่างจังหวัดได้ ออกไปท่องเที่ยวได้นะครับ เก็บของแค่ด้านหลังเนี่ยไม่พอใช่ไหมฮะ บางอย่างมันชิ้นใหญ่อะ ก็ไป ติดแหลกหรือว่า เอาแหลกตัวเนี้ยไปยึดสัมภาระต่างๆ ได้นะครับ ซึ่ง การตกแต่งเขาจะเป็นสีเงิน ก็จะตัดกับตัวรถดีนะครับ แล้วก็ให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นหนานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอลูมิเนียม เป็นโลหะ เนี่ยฮะ แข็งแรง โยกได้เลย กาบข้างนะ การตกแต่งนะครับ มีการตกแต่งซุ้มล้อเข้าไปด้วยวัสดุที่เป็นสีดำด้าน นี่ งานดีใช้ได้นะครับ ก็ตั้งแต่ซุ้มล้อด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างของตัวรถที่อยู่ด้าน ด้านล่างเลย ตรงนี้เนี่ยก็ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ ตัวรถนั้นสูงขึ้นจากเดิมประมาณ สอง เซนนะครับ หรือว่า ยี่สิบมิลลิเมตร จากเดิม สองร้อยห้ามิลลิเมตร ขยับขึ้นมาเป็น สองร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตร ก็ได้ความ cross นะตามชื่อนะครับ ก็คือสามารถก้าวผ่านสิ่งกีดขวางได้มากขึ้น ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาดกว้างขึ้นนะฮะ ก็คือ สิบเจ็ด นิ้วของเดิมเป็น สิบหก นิ้ว แล้วก็ลายใหม่เป็นปัดเงา สีดำเงา อันนี้เนี่ยยาง ยางไซส์เดิมนะ แม้ว่าล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กที่กว้างขึ้น ก็ตัวล้อแม็กที่มันกว้างขึ้นนี่แหละที่ทำให้ตัวรถนั้นมีสัดส่วนความสูงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ยางที่ให้มานะครับเป็นดันลอปนะครับก็ สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ที่เหลืออย่างเช่นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็น แอล อี ดี แล้วก็มือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับระบบกุญแจ keyless ก็กดปุ่มใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะทีนี้มาดูด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายของตัวรถนะฮะก็จะเห็นว่า ไองานที่เป็นสีดำโครเมียมอันเนี้ยนี่คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในตัว Cross นะครับ ชิ้นงานตัวนี้ ก็จะทำให้กระจก บานหลังเนี่ยจริงๆมันเท่าเดิมมันจะดูแบบกว้างมากขึ้นนะแล้วก็งาน สีดำ Piano Black ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่มีแค่ด้านล่างมีด้านบนด้วย เนี่ยมุมทั้งสองฝั่งของตัวรถเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ ให้แนวกระจกจากด้านข้างแล้วก็ด้านหลังมันมีจุดที่เชื่อมต่อกัน ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นงาน Piano Black นี่ส่วนไฟท้ายของเขาจะเป็นโคมที่ออกแนวรมดำนิดๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี จากของเดิมอยู่แล้วเนี่ยจะเป็นแนวเส้นนะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือไฟถอยเป็น แอล อี ดี อยู่แล้วตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วนะครับ พองานที่มันเป็นสีดำ Piano Black มาเจอกับงานโครเมียมของโลโก้มันทำให้ตัวโลโก้มันดูโดดเด่นขึ้นมานะครับ กล้องมองหลังมีมาให้ในรุ่นนี้นะครับ สัญลักษณ์ด้านล่างนะ XPANDER Cross อ่ะบ่งบอกชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็กันชนท้ายก็มีการออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแกร่งหน่อยนะ ดูเป็นเหลี่ยมๆสันๆนะครับนี่ แซมกับงานที่เป็นวัสดุสีดำด้าน แล้วก็ด้านล่างก็เหมือนกับทางด้านหน้าก็คือเป็นสีเงิน อุปกรณ์อื่นๆนะครับที่ตัวรถนั้นมีมาให้อยู่แล้ว ตั้งแต่รุ่นเดิมรุ่นปกติที่จำหน่ายอยู่ก็คือไล่ฝ้าที่ปัดกระจกนะครับ ไฟเบรกดวงที่สาม ตัวนี้ได้เสาอากาศแบบ shark fin ด้วยนะด้านหน้าระบบห้ามล้อเป็นดิสด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูหน่อย หลายท่านก็คงจะเคยเห็นแล้วแหละนะ แม้ว่าตัวรถภายนอกเนี่ยจะกว้างขึ้นยาวขึ้นนะครับจากตัวเลขแต่มันเป็นแค่ภายนอกเพราะจริงๆแล้ว body ฐานล้อตัวรถมันเท่าเดิมเพราะฉะนั้นภายในมันก็เท่าเดิมเนี่ยฮะคุณดูครับเห็นไหม ก็เป็นรถแบบสามแถวเจ็ดที่นั่งอ่าถ้าคุณอยากจะบรรทุกสัมภาระตรงนี้ก็พับเบาะไปได้แล้วก็ Xpander เนี่ยถ้าพูดถึงว่าในกลุ่มตลาด Mini MPV เนี่ยเขาเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะฮะที่สามารถที่จะพับแล้วมันเรียบได้ แล้วก็ให้อรรถประโยชน์นี่ฮะเพราะว่าเขามีเนี่ยไอ้กล่องตัวนี้จริงๆมันถอดได้ขันน็อตออกมานะครับก็สามารถยกตัวนี้ออกไปล้างได้บางทีเนี่ยคุณไปเที่ยวทะเลมาชุดว่ายน้ำนะครับชุดชั้นในเปียกแล้วมันมีทรายอยู่คุณก็ใส่ไว้ พอคุณกลับถึงบ้านก็ยกออกไปทั้ง ทั้งอันนี้แหละแล้วก็เอาไปล้างน้ำแค่ฉีดล้างน้ำก็ ก็สะดวกแล้วนะครับ แล้วก็นี่ฮะเบาะแถวที่สามมีสลักนะ ดึงได้แล้วก็ด้านบนก็ปรับระดับได้เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ก็ได้ประมาณสัก อันนี้หนึ่งระดับสอง ประมาณนั้นแหละสองถึงสามระดับนะครับ เนี่ย อืม ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันดีกว่าครับ ภายในที่ใหม่ของ XPANDER Cross ก็คือเบาะหนัง ทูโทน สีดำน้ำตาลนะครับ ดูจากในรูปเนี่ยผมคิดว่ามันจะน้ำตาลมากกว่านี้ แต่ของจริงเนี่ยมันจะเป็นน้ำตาลเข้มหน่อยนะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นสีดำซึ่งเป็นเบาะหนังนะครับ ถ้าเป็นในรุ่น จี แอล เอส Limited นะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นเบาะผ้า แล้วก็ขยับมาจะเป็นรุ่น จี ที เนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ ในตัว XPANDER Cross นี่ก็จะเป็นเบาะหนัง ทูโทน นะฮะ จุดอื่นๆที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมก็คือเฉดสี จะเรียกว่าตกแต่งเพิ่มไม่ได้ เรียกว่าทำให้แตกต่างไปจากรุ่นปกติก็คือแดชบอร์ดนะครับที่เป็นสีน้ำตาล แต่ว่าไม่ได้เป็นงานบุนุ่มแต่อย่างใด เป็นงานพลาสติกขึ้นรูปนะครับ มีการทำลายที่เป็น เหมือนเดินได้นะตลอดทั้งแนวนะฮะที่เหลือการตกแต่งอื่นๆ ยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นงานวัสดุแซมสีเงิน หรือด้านบนที่เป็นแผงแดชบอร์ดขนาดใหญ่สีดำตรงนี้นะครับ ตัวรถมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่ แต่ว่าไม่มีด้านข้างนะครับ แล้วก็กระจกยังไม่ได้เป็น ตัดแสงออโต้นะฮะ อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยก็คือเหมือนกับในตัว Xpander รุ่นปกตินะครับในรุ่น จี ที ก็คือหน้าจอขนาด หกจุดสอง นิ้วนะรองรับเรื่องของการมองภาพจากกล้องมองหลังนะฮะหรือเป็นจุดอื่นๆนะครับ อย่างเช่น รองรับไฟล์ ดี วี ดี นะ ซี ดี เอ็ม พี สาม การเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้นะ แล้วก็เนี่ยฮะปรับ volume ได้ กดปุ่ม Home ปุ่มภายนอกจะ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับเนี่ยฮะ ความไหลลื่นก็อาจจะไม่ได้ เหมือนพวก Pajero Sport นะครับหรือว่าค่ายอื่นๆเขาอาจจะมีความไหลลื่นมากกว่านี้ แต่ว่าตัวนี้ก็เรียกว่าราคาประหยัดหน่อยนะอาจจะไม่ใช่เป็นรถที่กลุ่มที่แบบอยู่ในกลุ่มพรีเมียมมากมายนักนะครับ เนี่ยเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ กด Setting เข้าไปเปลี่ยนภาษาได้นะแล้วก็ Adjust ในเรื่องของนาฬิกานะครับ ปรับเปลี่ยนได้ พวกนี้ก็ลองเล่นกันดูนะครับ หน้าจอเนี่ยอาจจะไม่ได้คมมากมายนักด้วยสีสันของหน้าจอนะครับ แล้วก็มีความ เขาเรียกว่าลดแสงสะท้อนได้ไม่ดีเท่าไหร่นะอาจจะดูมัวๆหน่อยเวลาที่จอดกลางแดดนะครับ ระบบปรับอากาศไม่ได้เป็นออโต้นะนะฮะเป็นแบบมือหมุนก็การตกแต่งถือว่าโอเค ถือว่าตกแต่งมาสวยไม่ใช่แบบว่าตกแต่งมาแล้วแบบอืมมันดูแบบไม่น่าใช้ อันนี้ก็ยังคงแบบ น่าใช้แม้ว่ามันไม่ได้เป็นระบบปรับอากาศแบบออโต้นะครับ ปุ่ม กดต่างๆ ก็ดูอันใหญ่สะใจดี มี power outlet มาให้ แล้วก็มีสล็อตสำหรับให้คุณไปปรับเปลี่ยนได้เผื่อคุณอยากจะใส่ซ็อกเก็ตเป็น ยู เอส บี อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ไปใส่เพิ่มได้ช่องวางของช่องวางเหรียญรางสไลด์ นะหัวเกียร์นี่มีการหุ้มหนังมาให้ อันนี้งานดีงานใช้งานดีใช้ได้แหละนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด เครื่องยนต์เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ไม่มีเทอร์โบนะ หนึ่งจุดห้า กำลังเครื่องยนต์ก็เป็น หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ งานอื่นๆก็เหมือนเดิมอย่างเนี้ยนะครับ ไอตัวมือจับเบรกมือนะ แต่เขาก็มีการ ใช้วัสดุที่โอเคแหละ จับกระชับมือดีนะครับ ช่องวางแก้ว พื้นที่ตรงนี้โอโถงกว้างขวางนะครับ เป็นรถคันหนึ่งที่ ในกลุ่ม Mini MPV ที่ประกอบค่อนข้างที่จะแน่นหนานะค่อนข้างที่จะแน่นหนาเมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้วนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ให้พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังแบบสามก้าน พวงมาลัยก็จะรูปแบบ ชินตานะครับ เราเคยเห็นพวงมาลัยทรงประมาณนี้ใน Mirage Attrage นะฮะ มีระบบควบคุมเครื่องเสียง รับสายวางสายโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียงนะครับ เมื่อเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ ด้านขวามีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติมาให้ แต่ว่ายังไม่ได้มีแบบแปรผันนะครับ ก็กลุ่มนี้ถือว่ามีไม่กี่ค่ายฮะที่ให้ระบบ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ หรือว่าตัว Cruise Control มาให้ด้วยนะครับพวงมาลัยเนี่ยนอกเหนือจากการตกแต่งหุ้มหนัง สีดำเป็น Piano Black นะครับ แล้วก็ตกแต่งแซมด้วยสีเงินแล้วก็ปรับระดับได้สี่ทิศทางนะ ดึงเข้าดึงออกได้ อันนี้ถือว่าโอเค ใช้งานได้ดีนะครับ มาตรวัดแสดงข้อมูลการขับขี่ตรงกลางเนี่ยเป็นจอขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะฮะ บอกเรื่องของ Trip A Trip B นะครับ ปริมาณน้ำมันนะครับ เป็นดิจิตอลแล้วก็ตำแหน่งเกียร์ด้วย ส่วนด้านขวาเป็นความเร็วครับศูนย์ถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย พื้นหลังเป็นแบบสไตล์แบบคาร์บอนหรือ Kevlar หน่อยนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็สไตล์เดียวกันนะครับ บอกวัดรอบครับศูนย์ถึงแปดพัน รอบนะครับ มี red line อยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย รอบนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยก็คงเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ว่าเวลาที่คุณสตาร์ทเครื่องเนี่ยครับ มันจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปตัวรถ แล้วก็อักษรคำว่า XPANDER Cross ขึ้นมานะครับ อันนี้คือแตกต่างจากรุ่นปกติ ด้านข้างนะครับ ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็น Push Start นะ ระบบปรับกระจกมองข้าง แล้วก็สวิตช์ควบคุมระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ พวก traction control นะฮะ พวกนี้ก็ตัวรถมีมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เบรก เอ บี เอส อี บี ดี นะครับ แผงข้างประตูนะครับเหมือนเดิม แม้ว่าการเล่นลายพวกนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปเนี่ย อาจจะดูเหมือนการบุนุ่มมาให้แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นพลาสติกก็แน่นอนครับลดต้นทุนนะครับ ต้องทำราคาอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่ายังคงตกแต่งมาให้เทียบกับคู่แข่งแล้วอ่ะเขาก็ยังงานดีกว่าหลายๆค่ายนะครับ การตกแต่งอย่างสีดำเป็น Piano Black นะครับ แล้วก็การเลือกใช้งานพลาสติกที่ดูแข็งแรงทนทานนะฮะ ที่วางขวดน้ำด้านล่างก็ใช้งานได้จริง สามารถใส่ขวดน้ำขวดเล็กๆได้ อุปกรณ์อื่นๆที่บังแดดอันใหญ่ดี แล้วก็มีกระจกมาให้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาไฟนะครับ ยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี ก็เหมือนเดิมอยู่แล้ว ออปชันอื่นๆมันเหมือนเดิมอยู่แล้ว นี่ มีกล่องใส่ของค่อนข้างลึกนะครับ ใส่พวกกล้อง mirrorless ได้ขนาดไม่ใหญ่มาก เป็นรางสไลด์ แต่หลายคนอาจจะแบบว่าอยากได้ตัวเท้าแขนด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อย การขึ้นลงเนี่ยของ Mitsubishi Xpander นั้นค่อนข้างที่จะขึ้นลงได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวรถนั้นมีพื้นที่ของ ประตู ทั้งสองฝั่งค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ จะเห็นว่าเป็น Xpander เนี่ยเป็นรถที่ประตูค่อนข้างที่จะยาวสำหรับประตูแถวที่สอง เนี่ยฮะ เบาะหนังทูโทนนะครับ ปรับระดับพนักพิงได้ค่อนข้างที่จะ ปรับได้หลากหลาย เช่น อ่ะ อันเนี้ย นะครับเนี่ย ถ้าคุณนั่งสองคนคุณก็จะได้ที่เท้าแขนมานะครับอันนี้เป็นระดับตั้งชันระดับที่หนึ่ง ถ้าหากว่าอยากจะให้ เดี๋ยวนะครับ อ่ะ จะมีสลักเนี่ยครับคุณจะเอนลงไปอีกก็ได้ อ่าเอนอย่างนี้ก็ได้นี่ครับ หมอนรองศีรษะมีมาให้สองตำแหน่งนะครับแล้วก็อยู่ใน ตำแหน่งที่ดีนะครับบริเวณต้นคอซึ่ง โอเคนะครับนั่งสบายตัวรถเนี่ยเป็นรถครอบครัวคันหนึ่งที่ นั่งภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายนะครับไม่ว่าคุณจะเอารถคันนี้ไปทำกิจกรรมอื่นๆนะฮะเช่นรับส่งลูกนะครับหรือว่าขับออกต่างจังหวัดเช่นสมมติคุณอยู่ในกรุงเทพจะเดินทางไปเที่ยวทะเลพักผ่อนหย่อนใจแถวชลบุรีนะครับหรือว่าไปเที่ยวตลาดนครปฐมอะไรพวกนี้ผมว่า XPANDER Cross หรือว่า Xpander รุ่นปกติเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานแบบนี้มากๆนะครับ ส่วนสีสันของตัวเบาะที่ให้มาผมว่าโอเคเลยแหละเนี่ย อันนี้ก็จะแบบพับได้ เห็นไหมฮะ พับ เขาเรียกว่า one touch นะครับดึงครั้งเดียวเนี่ยสามารถที่จะพับแล้วก็ตลบขึ้นไปให้ เด็กๆนะครับเดินเข้าไปนั่ง ที่เบาะแถวที่สามได้เลยอันนี้เป็นหลักการเดียวกันกับ Mitsubishi Pajero Sport เลยนะครับที่เหลือนะครับอย่างแผงข้างประตูเนี่ยก็พอที่จะยัดขวดน้ำขวดใหญ่ได้นะฮะแล้วก็ด้านหลังของพนักเบาะ คู่หน้าของฝั่งฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายเนี่ยก็มีแบบให้คุณได้เหน็บช่องต่างๆแต่ว่าฝั่งนี้ก็ ไม่มีด้านบนมีแค่ด้านล่าง นะพื้นที่วางขา headroom ตัวรถค่อนข้างโปร่งสบายนะครับมีระบบปรับอากาศมาให้อยู่แล้วเพราะรถกลุ่มนี้เนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยโดนด่าแน่นอนนะครับเขาไม่ลืมอยู่แล้วนะครับสำหรับรถกลุ่มนี้ก็ปรับแรงลมได้ที่นั่งแถวที่สามนะครับก็นั่งให้ดูหน่อยแม้ว่าอาจจะเคยนั่งในรุ่นเดิมไปแล้ว Xpander เนี่ยผมประทับใจนะครับนอกเหนือจากงานประกอบภาพรวมความอเนกประสงค์ต่างๆแล้วคือเบาะนั่งแถวที่สามเนี่ยเป็นรถที่นั่งได้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่วางขานะครับเพราะว่าอะไรนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยแม้ว่าเรานะครับจะให้เด็ก นั่งเป็นหลักนะครับแต่เดี๋ยวนี้เด็กเนี่ยมักจะชอบใส่รองเท้าที่เป็นแฟชั่นนะครับและพอนั่งรถอย่างนี้ไงนั่งไม่ได้เพราะว่ามันมันถูกตัวขายึดของเบาะแถวที่สองเนี่ยล็อกไว้หมดเลยนะครับแต่ว่าใน Xpander เนี่ยโอเคนะครับคุณยังขยับเท้าได้อันนี้เนี่ยผมไม่ได้เลื่อนเบาะแถวที่สองเนี่ย มาจนแบบว่า ไปด้านหน้าจนสุด นะครับจริงๆเนี่ยเบาะแถวที่สองเนี่ยยังเลื่อนด้านหน้าไปได้อีกแต่ผมเนี่ยทำแค่นี้คือเลื่อนไปแค่นิดเดียวนะครับเลื่อนไปด้านหน้าเพียงแค่นิดเดียวก็เข่าไม่ชนนะครับในขณะที่พนักพิงเนี่ยยังสามารถจะดึงสลักนะครับแล้วก็ปรับระดับได้ประมาณสามระดับถ้าเอนสุดก็จะได้ประมาณนี้แต่อยากนั่งสบายให้ปรับหมอนรองศีรษะขึ้นด้วยไม่งั้นมันจะดันบริเวณต้นหลังนะครับแล้วด้านด้านหลังไม่ต้องห่วงเขามี power outlet มาให้เผื่อใครที่อยากจะ ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ รวมไปถึงช่องวางแก้วก็มีมาให้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีรางไว้สำหรับสอดสอดพวกแบงค์พวกเหรียญอะไรได้อีกหน่อยนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองขยับมานั่ง ทางด้านซ้ายให้ดูนะครับว่า เบาะเวลาที่เลื่อนมาจนชิดสุดแล้วเข่าผมติดไหมสำหรับผมเองเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ headroom เนี่ยถือว่าโอเคมีประมาณกำปั้นนิดๆนะครับฝ่ามือหน่อยๆอ่ะคุณอาจจะมองผมลำบากสักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเลื่อนเบาะแถวที่สองเนี่ยมาจนสุดของรางสไลด์เลยนะครับ แล้วก็พนักพิงเนี่ยอยู่ในระดับแรกนะครับก็คือไม่ได้ปรับเองสุดแต่ว่าแค่ระดับแรกเนี่ยเข่าผมก็ชนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ฮะผมลองเลื่อนให้ดูแล้วเห็นไหมครับแต่ว่า คุณเลื่อนไปด้านหน้าจนสุดเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปดันพนักพิงเนี่ยให้มันเอนลงมาไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่าแค่นี้เนี่ย ก็หัวเข่าก็จะชิดกันอยู่แล้วนะครับเพราะถือว่าถ้าประมาณนี้อ่าดูฮะดูการวางเท้าครับอย่างนี้นั่งได้นะไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยคุณจะขึ้นทางฝั่งซ้ายทางฝั่งขวาก็สามารถที่จะพับแบบครั้งเดียวนะครับดึงสลักครั้งเดียวก็พับตลบไปได้ทั้งเบาะที่เป็นหกสิบนะครับฝั่งที่เป็นสี่สิบทำได้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาครับ ก็มาลองนะฮะเล็กๆนะครับไม่ได้แบบว่าเป็นพิธีรีตองแบบว่าอะไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะรู้ว่า feeling รถที่มันสูงขึ้นประมาณสักยี่สิบมิลลิเมตรเนี่ยมันอารมณ์มันแตกต่างจากเดิมไหมนะ แต่พวงมาลัยเบาครับ นะฮะ อืม ก็คล่องตัวดีอะครับผมไม่ได้เน้นความเร็วพุดปลาดนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ อ่าช่วงล่างมีอาการตึงตังเล็กน้อยแต่โดยรวมเนี่ยก็คือเก็บอาการดีครับนุ่มนวลฮะนี่ครับผมลองขึ้นเนินนี่นี่นี่คลอสเราต้องแบบลองแบบ นี่ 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 ก็อารมณ์ไม่ได้หนีจากเดิมเท่าไหร่นะอาจจะมีอาการโคลงตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ อืม นะฮะนี่ฮะ นี่ครับเดี๋ยวลองลองตะแคงหน่อยนี่ นี่นี่ นี่ นี่ อืม ก็โอเคอ่ะ ก็เดี๋ยวลองนะครับเดี๋ยวเขามิซูเนี่ยเขาก็จะเตรียมทริปไว้ให้เราแล้วล่ะ ก็ถือว่าเป็นการพามาดูตัวรถนะครับ ทั้งภายนอกภายในที่ตกแต่งเพิ่มขึ้นมาจากตัว Xpander รุ่นปกตินะครับ จะเรียกว่า Facelift Minor Change ก็พอจะเรียกได้ เนื่องจากว่าหน้าตาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทุกจุดสำหรับด้านหน้าอาจจะเปลี่ยนไม่เยอะแต่เปลี่ยนทุกจุดนะครับ สีสันใหม่มีให้เลือกกันนะครับ หากใครที่ต้องการรถยนต์ที่อเนกประสงค์นะครับ แล้วก็มีความแตกต่างจากตัวเลือกในตลาดอยู่แล้วเนี่ยผมว่า XPANDER Cross ก็น่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้เนี่ยเป็นราคาช่วงแนะนำนะครับจนถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ผมถือว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับสำหรับ Mitsubishi XPANDER Cross นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมตระกูลนิมิตและทีมงานของเว็บไซต์ MassAutoCar ทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม MassAutoCar ด้วยแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ